ฉันเพิ่งถึงบ้านผู้อำนวยการ นอนแล้วเหรอ อย่าลืมรับฉันเป็นเพื่อนนะ ไม่ล่ะ เฮ้ย ฝันไปเหรอเนี่ย ที่อย่างคงไม่ใจร้ายขนาดนั้น เขาไม่ตอบด้วยซ้ำก็ยังดีกว่าตอบว่า ไม่ละเลยนะ ได้ยินเขาพูดกันไหม บทสัมภาษณ์ของเซิ่งซูอี้ถูกแก้ตั้งหลายครั้ง งานของเธออยู่ในระดับต้นๆ เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เธอทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าลุงจะทำเพื่อฉัน แต่ก็ไม่น่าทรมานป้าขนาดนี้สิ หรือว่าจะ สื่อเย่ เธอมาตรงนี้หน่อย บรรณาธิการบริหารต้องการที่เธอมาร่วมงานกับฉัน เซิงซูอี้ไม่ใช่ป้าใช่ไหม งานอะไรคะ งานแถลงข่าวที่จัดขึ้นโดยธนาคารหมิงยู จำซี่อย่างที่ฉันให้เธอถอดบันทึกบทสัมภาษณ์ได้ไหม หา ใครอะนะ ทำไมไม่นั่งด้านหลังล่ะคะ ต้องไปด้านหน้าเลยเหรอ ด้านหลังฟังไม่ชัด แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน การแถลงข่าวจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ขอต้อนรับวิทยากรสู่เวที ซี่หยาง ไหน ผู้อำนวยการสิ วันนี้คุณหล่อมากเลย หล่อฝุดๆ นี่ไม่ใช่งานแถลงข่าวแล้ว แต่เป็นงานสัมมนาโชว์เสน่ห์ของคุณเลย ตอนนี้ฉันคิดอยู่ในใจ หล่อเกินจะต้าน ฉันยอมสวมรองเท้าส้นสูงที่เท้าซ้าย และรองเท้าหนังที่อัดแน่นไปด้วยก้อนหินที่เท้าขวา แล้วเดินหลายพันไมล์เพื่อปีนภูเขาเอเวอเรสต์ดีกว่าเห็นคุณขมวดคิ้ว ฮะ รับมันไปซะ โทษฐานไม่ยอมตอบฉัน ส่งอีโมจิ คุณซูอี้ ฉันขอไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยนะคะ ฮะ เธอโอเคไหม ไม่คุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้ใช่ไหม ผู้อำนวยการซี่ก็มองมาทางฉัน แต่ทำไมสายตาน่ากลัวจังล่ะ ไม่ต้องกังวลไปเขามองมาที่ฉันอยู่ พักเบรก สวัสดีครับ คุณคือนักข่าวของ Finance Weekly คุณเซิ่งซูอี้ใช่ไหมครับ ผมชื่อโบมิงนักข่าวจากเจียงเฉิงเดลี่ ผมอ่านบทความคุณแล้วและอยากพบคุณสักครั้ง สวัสดีค่ะ ตอนผมเรียนจบผมฝึกงานที่ Finance Weekly ตอนนั้นหัวหน้าทีมของผมคือถังยี่นะ ตอนนี้เธอเป็นบรรณาธิการบริหารคนปัจจุบันของฉัน ถ้าอย่างนั้นเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันครึ่งหนึ่งสิ เรามาเพิ่มเพื่อนกันใน WeChat ดีไหมครับ จะได้แชร์เคล็ดลับกันในอนาคตได้ อ๋อได้สิ ต้องสร้าง connection ไว้สินะ ฉันจะสแกนนะ เขามองมาที่ฉันอีกแล้ว ทำไมการมองมาครั้งนี้มันแตกต่างจากก่อนหน้า